เรากำลังจะไปสวนค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เราได้อะไรมา นี่คือเห็ดระโงกดอกใหญ่ค่ะ มีสีขาวสีแดงนะคะ เหลือง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวนะคะ เราก็จะไปทำการปลูกต้นยางนาของเราค่ะ นี่อยู่กับแม่เหมียวมาเกือบปีแล้วนะคะ อันนี้เราเลี้ยงไว้นะ อ่า ต้นเขายังไม่โต เราต้องเอาไปลงดินนะคะ พร้อมกับเห็ดสมุน <laughs> สมุนไปก่อนแล้วค่ะ จะไปก่อนแล้ว เราก็จะไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย ไปกันเลย ไปเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ต้นยางนาเราก็จะไปปลูกที่สวนยานะคะอ่ะไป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 โอ้ย ไปเถอะไปปลูกกกไม้ค่ะตากับยายอยู่ข้างทางนะคะ นี่ปลูกต้นไม้กันไปที่สวนหญ้านะคะ ไปที่สวนหญ้าสวนเราอยู่ข้างกันนะคะ นู่นบ้านหญ้าค่ะ ปลูกต้นไม้นี่ก็เป็นสวนมันสำปะหลังค่ะ สวนมันสำปะหลังของเขาก็สวยนะคะไปไปนี่ถึงแล้ว แล้วถึงแล้วถึงแล้วเราต้องเอาปุ๋ยมาใส่จะได้เขียวๆนะคะ นี่ไงตรงที่เราจะปลูกนั่นไงคะหนึ่งต้น นี่ไงย่าปลูกไว้แล้วหนึ่งต้นสองต้นสามต้นหลายต้นอยู่นะคะ อืม มาถึงแล้วเราก็จะเอาต้นยางนาไปปลูกค่ะย่าอยู่ไหนเอ่ยย่าน่าจะอยู่หลังบ้านนะคะหลังบ้าน โอเค ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ นี่มันก็จะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ถ้าไปลงดินและใส่ปุ๋ยมันน่าจะสวยกว่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่มีของแถมด้วยนะ คือต้นอะโวคาโด ศูนย์สามสี่ ค่ะ